สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับของยายป่วง ตอนนี้อยู่ในช่องยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน Official อันนี้คือหน้าลาน หลังจากขายบักแตงโมแล้ว บักแตงโมกับพระในว่างเด้อสิไปมาอีกอยู่ นี่มาขายแกมกันอยู่นี่ล่ะ อันยังไม่ยังนี่ตู้ลูกชิ้น ครับมื้ออื่น เริ่มทำการขายลูกชิ้นทอด ตู้น้อยๆนี่ก็สิใส่ ทำไข่ทรงเครื่องขายพร้อมเนาะ พิกัดหม่องเก่าพี่น้องหน้าร้านฟ้าใส อันนี้ป้ายตำบักหุ่งกับบ่แน่หาได้ขายตำบักหุ่งนำ เนาะคนเคยขายเนาะ ก็สิเฮ็ดคือเก่าล่ะก็เบิ่งสถานการณ์ก่อน มีตำถาดตำไทย ตำปูปลาร้าตำลาว ตำพม่าตำแบบใดตีถ้าแป้งตำ <laughs> ตำโคราชก็มี ส้มตำทรงเครื่องไก่ย่าง ปลาดุกย่าง อันนี้คือ เคยเปิดมาแล้วเนาะอยู่บ้านบ้านไผ่ หน้าร้านติดถนนเลยติดถนน หน้าร้านฟ้าใส ฟ้าใสการค้า อยากได้หยังของเบตเตอร์เลสอยู่นี่เบิดเลยพี่น้องอยากได้หยังมาเด้อ หน้าร้านฟ้าใส อันนี้ทางไปโดมไม้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง อันนี้ก็จะเป็นสนามกีฬาเนาะนี่เนาะ อยากกินเนื้อย่างก็มานี่เนื้อย่างก็อยู่นี่ ทำเลดีพี่น้องทำเลดี แวะไปแวะมาก็มาอุดหนุนเด้อ อาจจะมีแผงผลไม้ด้วย นี่คืออนาคตข้างหน้า ขายแล้วนี่ก็ท่านบ่บุบ่าย 3ละ 3:30 ถ้าเสียมแปลลูกชิ้นมาเสียบอีกเนาะ เมื่อสิไปซะ นี่มาแรงคนก็เริ่มมาได้แล้วเนาะ ฝนก็สิบ่ตก มีป่าพี่น้องป่าเป็นยางอยู่ <coughs> แปลกันหน้าว่าแปลลูกชิ้นก่อน มันมาได้ขายหน่อยก็ดี ขายบ่เบิดเฮาก็แช่ถังน้ำแข็งไว้อัดน้ำแข็งไว้ หมูเสียบแล้วก็มื้ออื่นเช้าก็ขายเลยเนาะ เอา ว่าสิขายจังซี่ซะบุนี่ บ่บวชบ่เน่าเป็นน้ำมูนี่
มันถือผลแล้วครับพวกเนี้ยผมก็จะได้เปิดผ่า
พ่อใหญ่มาจากบ้านใดนี่
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดอำเภอหยังไง
จตุรัสพิมานครับ มาอยู่นี่ประจำจนลืมก็แม่ค้าละ 5-6 ปีแล้วมาซื้อแต่ยาสวนเมาอยู่เนี่ย
<laughs>
ร่างมอง70 บาทพุ่นไหม โอ้เรามอง60เรามอง65เออ ให้เนี่ยมาทันดอก อันนี้ก็หามือหาซ่องพอดีก็เมียบัตร
เสียมมีทุกรูปแบบพี่น้องเสียมมีทุกรูปแบบเลย มีหอดขาด
แต่ละมือถือยิ่งมาละ3 เจ็ดยิ่งหน้าผากอ่ะ
<laughs> ไปหลายหม่องหลายบอนเตีย เป็นสิ่งเป็นหางอะไรบ้าง เดี๋ยวเอิ้นท้องแหล่ เอิ้นท้องแหล่ไป ถือของซอย ว่าสิย้ายห้องบ่ย้ายดอกพี่น้องมันจะเป็น เดือนละเทียพวกย้ายห้องก็ได้ นะครับท่องแหล่ ขายของไปซื้อของซอยกัน ร้านยายป่วงได้ผู้ใดขับรถมากครับมาจอดแวะซื้อได้เด้อจ้า5 บาท 10 บาท บ่แพงบ่แพงลูกชิ้น เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ซื้อยำหยังนั่นน่ะ ซื้อยำหยัง ยำหอย โอ้ยเนาะ
เสียเพิ่น
เสียยิ้มเจ้ เสียยิ้มที่ซื้อ
ครับป๋ามาซื้อ
โอ้ย
ไอ้เกี้ยวผู้เดียวก็ย่าน รถเขาเห็นไปเห็น
กันมาผู้เดียวบาสิเลี้ยงอยู่ดอก กันมาผู้เดียวบาสิเลี้ยงอยู่
เอาเฮ้ยเมื่อกัน
บ่ละ ปลายิ้มเรามีเจ้าของแล้ว บ่อืด ทั้งน้องรวยเด้ อันนี้ก็ร้านยำบ้านดาวพี่น้อง ของ ท่านยศแล้วก็น้องก๊อฟ มานี่ก็เป็นทางเข้าบ้านยายป่วง เนาะ ทางเข้าบ้านยายป่วง ก็เดี๋ยวไปฮอดถนนใหญ่ เลี้ยวขวาบัด เลี้ยวขวาเข้าไปเลย เลี้ยวขวาเข้ามาแล้ว นี่คือบ้านยายป่วงอยู่นี่ และ มานี่ เฮ็ดหยัง ไปหลอกเฮียนถือของซอยเนี่ยไปเร็ว น้องทองแร่สาวสวย ข้างเฮียนยายป่วงเพิ่นสิขนของออกเพิ่นสิขนกองไม้ออกอยู่ของเฮียนหลังนี้เพิ่นยกไม้ เห็นโฮมจอดรถ ว่าความแม่นว่าหน้าบ้านก็เปิดได้อยู่แต่มันอยู่ในซอยเนาะ อยู่ในซอย มันก็คนก็สิบ่พลุกพล่านก็ยังอยู่หน้าร้านฟ้าใส นี่คือบ้านยายป่วง เดือนละพันพี่น้องบ่แพงดอก เจ้าของบ้านเพิ่นก็ใจดี เดือนใดมีก็จังให้เดือนใดบ่มีก็บ่ให้ มาแล้วลูกสาวสุดสวยของยายป่วง นอนทั้งวันเลย เดี๋ยวก็อ้วน
โอ้ย จบเป็นมันมี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรคะทั้งวัน
นอนค่ะ
คนไหนดูขนตาหน่อยสิ ขนตาอ้วนไหม
ฮะ
เอานอนทั้งวันขนตาก็อ้วนสิ
อ้วนสีดูสิมันอิ่มมากเลยค่ะ ฝนตกทั้งวันเลยค่ะวันนี้
ว่าจะขายลูกชิ้น จะขายลูกชิ้นทอด
ไปซื้อมาตีลูกศิษย์
นี่ไงกำลังไปนี่ไง
ซื้ออยู่ไหน
ตลาดโกสุมไง
อ๋อ
อ๋อ
มันคือมั่วแต่
ค่ะ
อ๋อตื่นขึ้นมาเอา จังไหน
ลงมือติ
ฮะ
ตื่นขึ้นมาลงมือเล่นบ่
ลงมือเรียกว่าเป็นอื่น
ไฟหน้าบ้านก็บ่ปิดก็สิลงมือตัว สิเปิดขึ้นขามมือขามขึ้นบ่คะ
เอาอัน
อันเฮาทักแชทมาว่าปิดไฟในเด้อลูกปิดแล้วจ้า
เอาปิดแต่ข้างในแบบบ้านนี่จบ
ไฟห้องน้ำก็เปิดตลอด24 ชั่วโมงนะคะ สุดสวย
สวยอีหลีตื่นสวย
เอาล่าให้เนี่ย
ฮะ
ล่าให้เนี่ย
ล่าจังไหน
อ้ายผู้บ่าว โอ้ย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 ยำยังน้อเจ้าของ ว่าบ่ได้เลยนี่
มื้อนี้คือมาแต่อันมาเร็วเถอะมาตั้งเที่ยง
โอ้ยสิไปอยู่เฮ็ดหยังกระดอกกระเดีย เอาปลาเราก็มาตัวปลาได้แต่ตัวใหญ่ๆ แต่ว่าบ่กินดอกมื้อคืนก็กินแล้วมันสิออกเกล็ด
ตอนนี้เรากำลังไป ซื้อลูกชิ้น
ซื้อลูกชิ้นที่โกสุมพิสัย เมื่อกี้ไปแล้วนะไปมาแล้วรอบหนึ่งแล้วไปซื้อตู้ลูกชิ้นใหม่
ไปเอาไปซื้อไม้เลยติ
แมนเพราะตู้นั้นมันเก่าเขอะเหลือเกินสนิมขึ้นเขอะเลยอ่ะก็เลยแบบว่าไม่เอาดีกว่า
โอ้ย บ่เก่าจะได้เนาะ ข้อยว่าโอ้คันใส่ตู้เก่าคนซื้อสิว่านั่นติเนาะ
ก็เลยตู้เก่าก็เลยเอาไปไว้ใช้ ไข่ทรงเครื่องพรุ่งคืนนี้อาจจะทำใส่ไข่ทรงเครื่อง
อืม
ขายไข่ทรงเครื่องน้ำ ขายลูกชิ้นทอดน้ำ
อืม
แล้วก็สิตีรถไปเอาบักแตงจาก200 โล แตงอันตอร์ปิโดแม่บ่บักแตงตัวเข้าไปเอาเด้
เออ
ตอร์ปิโดที่มันเป็นคล้ายๆกับลูก อะไรว่าลูก ลักบี้อ่ะ เคยดูไหมลักบี้อ่ะ
ใหญ่ๆเหรอ
ใช่ใหญ่ก็มีเล็กก็มีแล้วแต่ขนาด
ฝากด้วยแม่ ไปเลย
ไม่ไปเลยไปโกสุม
เอาไปโกสุม
อ๋อ
โอ้ข่อยตื่นว่ามันนั่น ฟ้ายังไปเร็วแท้ว่ะ จะได้ย่างออกมาอันเห็นโทรศัพท์โกโดอยู่
อย่างโทรศัพท์ก็ดู
โทรศัพท์เจ้านั่นล่ะ
อยู่ใส่
เอาเจ้าทายข่อยแหม
อ๋อ
ครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ
เนาะ เดี๋ยวเฮา ถ้าเบิ่งอีกคลิปหนึ่งตอนเตรียมลูกชิ้น เดี๋ยวบ่ได้อาจจะเป็นไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ เสียลูกชิ้นเฮาต้องฟ้าวไปฟ้าวมาเดี๋ยวนี้มันบ่าย
โอเค
3:30แล้ว มันจะบ่ทันการเนาะ
จ้าจ้า
โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ